ตอนนี้เลยกี่วันเนี่ยอ๋อเพิ่งขึ้นออทัม
สบายใจแล้วมีของดี ได้หมวกมาแล้ว <laughs> สบายใจ ทีนี้ปุ๊บคนที่อดตายก็คือกูนี่แหละ ให้หมวกแดงหมด
เราไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะได้ออกเมื่อไหร่ได้ออกตอนไหนนะครับแต่ ขอบคุณคอมเมนต์เมื่อวิดีโอ ก็จำไม่ได้ว่าวิดีโอไหนที่ถามบอกว่าทำไมไม่ใช้กลุ่มเมื่อกลุ่มซ่อมหมวกล่ะ
ขอบคุณคอมเมนต์นั้นมากนะครับผมนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมทำให้เราบรรลุเห็นธรรมเลยเออว่ะ
ขอบคุณมาก ถ้ามี ทำไมเราไม่ใช้
โอเคแล้วสวัสดีผมมีกุ้งเองนะครับผมนี่คือเกม Don't Starve Together Uncompromising Mode นั่นเองวู้ฮู้ตอนนี้นะครับ Autumn แล้วเดี๋ยวเราจะฟาร์มของอีกนิดหน่อยแล้วก็เตรียมสู้กับ Twin กันนะครับผมนะหลังจากสู้ Twin แล้วก็โททูเนี่ยเราก็จะได้ไปต่างโลกเอ้ยออกทะเลกันแล้วนะครับผม
เอา Moon Tear มาใส่กล่องเดียวกันแล้วกัน Moon Tear แม่งมีเยอะเกินแล้วตอนนี้
โอเค เวจริงๆเดี๋ยวพี่ลงไปนี่ก่อนพรวนดินก่อน
เราทำไอ้หมวกนั้นซะหน่อยไหมไอ้หมวกไอ้เติมหิวอะ
เอ๊ะมันต้องใช้ของไหมต้องใช้นมแพะหรือเปล่าวะ
มันใช้ของ daily อะซึ่งเรามีไอ้ Milky Way อยู่
อ๋อ
ก็ไปฆ่าไอ้ตัว ที่อยู่ใน biome พระจันทร์อะไอ้หมูอะ
อ๋อ ได้
ไอ้เชี่ยพอหยิบล็อตในตัวขึ้นมาส่องแล้วเหมือนล็อตมีทุกที่อะ
<laughs> เอเด everywhere rot everywhere
ไอ้ฟาร์มที่ติดริมฝั่งอะแม่งติดอะไรสักอย่างทำให้กูพรวนดินไม่ได้ เวเด้ย
อ้าว ติดรากเปล่าติดรากไอ้ต้นใหญ่เปล่า
น่าจะติดลากนั่นแหละ
กำ
โอ้
โอเคอ่ะมาถึงส่วน Twin แล้วคิดว่าเราจะจัดการ Twin ยังไงครับขอแผนการหน่อย แล้วทำไมต้องหน้าหนาวนะ
แผนการละกัน ก็หนึ่งหน้าหนาวอ่ะกลางคืนมันยาว
ก็คือยาว
สองคือ Cursed Flame มันต้องร้อนมากแน่ๆดังนั้นเราก็อาจจะแบบไม่มีปัญหาเรื่องหนาวนิดหน่อย
แต่ถ้าเกิดมันไม่ทำให้ร้อนล่ะโอ้
เราก็จะเป็นฝุ่นตายตรงนั้นนะ
เดี๋ยวนะมึงเอาความมั่นใจกูคืนมาเลย <laughs> กูสามารถมั่นใจว่าเราต้องสบายสบายได้เลยแม่งไม่ใช่แล้ววะ
พูดเลยครับว่าขนาดใน Terraria พวกเรายังจะตายห่ากันเลย
<laughs>
นับภาษาอะไรกับใน mod เชียนี่
โอ้แต่ถ้ามันยิงรูๆเทอราเรียแล้วก็
โอ้
เยี่ยม
เด็ดหวยเด็ดเนี่ย
มาจับนกสีเหลืองฮะ
มาตรงนี้
อาจจะต้องขยับมาหน่อยนึงนะ
มาเนี่ย
Thankfully bird are stupid <laughs> โชค
ใส่หมวกนก
ต้องขอบคุณนะที่นกมันโง่
มันพื้นนี้ใช่ไหมมันพื้นเขียวนี้ใช่ไหมไม่ใช่พื้นไอ้นั้น
เฮ้ยหรือมันมาแทนอีกาวะตายแล้ว
อ้าวชิปเป่งแหละ
มันอาจจะมาแทนอีกาก็ได้ถ้ามันชื่อสแกโครไง
หน้าหนาวไม่มีอีกานะ
เออวะรีบเร็วรีบเร็วรีบเร็วทันอยู่ต้องวันนี้แหละวันนี้ตอนเย็นยังพอไหวอยู่
เชื่อกูจะทำทันไหมล่ะแค่นั้นแหละ
เร็วโอบเร็วเข้าเร็วกว่านี้
เร็วได้แค่นี้
วันสุดท้ายแล้ว
แล้วมันตั้งตรงไหนได้วะ
ตรงนี้ตรงพื้นป่าเนี่ยพื้นป่าตรงราชานี้ก็ได้ได้หมดเลยอีกาเกิดพื้นป่า
แป๊บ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 
โอ้ไม่ก็ลืมนึกไป เร็ว
ไอ้พื้นนี้ได้ใช่ไหม
เนี่ยพื้นฝั่งเนี้ยเออ
เอออ่ะกูวางโง่ๆอย่างนี้เลยแล้วกันไอ้ยืนล่อไว้นะพี่นะ
ยืนรออยู่รออยู่ ลงมาลงมาไอ้นกเหลืองมาเร็วไอ้นกแดงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไป มาแล้วได้แล้วได้แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้นกเหลืองแล้ว
ดูแลมันในกระเป๋าไปก่อนนะครับ
โอเค
ไปลงไปตอน
มาลงเลยลงเลยลงเลยโอเค
ตั้งสตินะอย่าลืมจนมันตายคากรงแค่นั้นแหละเออ
มันกี่วันตายวะ2 วันตาย
ลงไปเช็คบ่อยๆอะครับเออถ้ามันใกล้ตายแล้วห้ามให้อาหารด้วยนะไม่งั้น
โอเค มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
อ่าฮะถ้ามันเหลือถ้ามันป่วยปุ๊บก็คือแพ็คใส่ bundle wrap เลย
คือถ้าเกิดเราเอาออกมาเรายังหยิบมันได้เปล่าวะ
ยังหยิบมันได้ครับคือถ้าเกิดเอาออกจาก bundle wrap อะนกจะตกมาดิ้นดิ้นที่พื้นก่อนเออ
โอเคโอเค ไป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 
อ่ะวางตรงไหนได้วะตรงนี้ได้โอเควางไปเลย
วาง โอเคยัดเลย ฮ่าฮ่ามันจะตายในกรงอีก9
เ
วันประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะสัก
Okay.
3-4 วันก็ดูเอาลงมาดูเอาวะสวยมาก
อาเดี๋ยวกลับลงมาเช็ค
ดีนะเรานึกไว้ก่อนไอ้เหี้ยถ้ารอใต้ดินแล้วก็อีกหลายวันน่ะ
ข้างล่าง
เอาวะหน้าหนาวแล้วไปเตรียมตัว let's go หลังจากอ่านมา2 ชั่วโมงนี่แหละไฮไลท์เอาเช้าพอดีโอเคเปลี่ยนฤดูแล้ว
คืนนี้เลยไหมล่ะ
เฮ้ยไปคืนนี้เลยก็ได้ Nightmare Fuel พร้อมเกราะ
อ่า พร้อมเตรียมพร้อมเกาะเออใช่เกาะต้องไปคราฟต้องไปคราฟตรงนู้น
พอไหม เกราะพอไหมเนี่ยเสียงหนู ไอ้หนูเหี้ย
มาแล้วเหรอมันมาเหรอหนูมาเหรอ
หนูมา
แป๊บแป๊บแป๊บไอ้เชี่ย
ตาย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  one shot เออ one shot ได้
เฮ้ยมีหนูอีกมีหนูตรงนี้อีก
Jesus หรือสวนดิ
ไอ้เชี่ยล้างหนูล้างหนู
อยู่ไหนโอ้ขุดเร็ว
เนี่ยไอ้เชี่ยหนาวโอ้ยสัตว์เอ้ยกูต้องมาเปลืองเลือดกับพวกแม่งอย่างเงี้ยเนี่ย
ขุดเร็วขุดขุดขุดเดี๋ยวกูตีเองตายเออขุดเลยขุดขุดไปเลยเร็ว
ที่หลบหน่อย
เอา thermostone ไปโอบระวังนะกดเลยนะโอเค
แป๊บแป๊บ ค้างคาว โอ้ยค้างคาว
มาลองดูฮะสู้ได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวรอดูกัน
กด ค้างคาวเคลียร์ค้างคาวแป๊บเคลียร์ค้างคาวแป๊บ
This is going to be a terrible night โอเค
เอโก้ไนท์
มานี่
ประโยค
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเร็ว
แป๊บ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 
มาเร็วถือเร็ว เร็วโอบหยิบหยิบเร็วหยิบ
ไอ้เชี่ย
thermal ดิหยิบหยิบดิมึงจะวางทำไมหยิบดิมึงหยิบอะไรเนี่ยมึงเมาวะเนี่ย
มึงหยิบเคี้ยวมาทำเชี่ยอะไร
ตีตัวสีเขียวก่อนสีเขียวก่อนสไปเดอร์ซึมอยู่ตรงนี้มาเร็วเฮ้ยอะไรอะไรโอ้
โอ้ใช่เลยเดี๋ยวไอ้เชี่ยตัวเขีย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 ว
ตัวเขียวก่อนเขียวก่อน
เขียวก่อนไอ้เขียวก่อน
โอ้
อื้อหืออื้อหืออื้อหืออื้อ
เอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ระวังมันยิงขึ้นเฟรมมันยิงขึ้นเฟรมระวังโอ้ยโอ้ยโอ้โดนโอ้ยโอ้
เฮ้ยอะไร โอ้เลเซอร์ไอ้เหี้ยเลเซอร์แบบเดียขอบแบบ
โอ้ ถอยเร็วถอยเร็วโอบถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวพี่ลองจุกมันเองเดี๋ยวพี่ลองจุกมันเองโอ้ยเฮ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 ้ย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
อุ้ย อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหลูกกระจอกอีกโอ้ยเอ้ยโอ้ยเสียกอแตกกอแตกโอ้ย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 โอ้โหเลเซอร์อุ้ยเลเซอร์รุนแรงมากโอ้แรงมากแรงมากกูโดนไปเกือบ10
โอ๊ย เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ปีอ่ะโอ้ my god เอ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่คือไฟแม่งโดนดอกละห้า
ดอกละ5เลยเหรอ
ห้า
โอ้ระวังอุ้ย
โอ้
ระวัง ตีเข้าไปเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินเฟรมเกินเฟรมอุ้ยเกือบแล้วอ้ายยังมาเอ้ยพี่โอระวังโดนโดนโดนอุ้ยเฮ้ยเกือบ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 แล้ว
เดี๋ยวกูไม่มีเวลาจะเปลี่ยนของถือของเลย
เฮ้ยเกินเฟรม โอ้ระวัง โอ้ยโอ้แม่งชนแรงมากอ่ะ มัน damage มันแรงอยู่แล้วโอ้เช้าโอเคหาไว้แต่ดูเดย์
ไอ้สัตว์เอ้ย
และ มันบังคับว่าเราต้องสู้ต่อด้วยเนี่ยไม่งั้นเราต้องรออีก2 ชั่วโมงเลยนะ
ต้องสู้ต่อ ไม่งั้นมันจะรีเลือด
เฮ้ยไม่ใช่ถ้า Twin ไม่กดต่อเรากดต่ออีกไม่ได้นะไม่ใช่รีเลือดรีเลือดมันเฉพาะ Eye of Terror ตัวเดียวโอเคงั้นเคลียร์ของตรงนี้ก่อนเลย หมามาพอดีโอเค รีบเลยรีบเลย
โอ้โหแล้ว damage ที่
เจ็บสาด
เจ็บสัตว์กูควรจะแพ็ค
คือมันต้องถ้าตามหลักอ่ะคือต้องไล่ฆ่าทีละตัวต้องใช้ไอ้นี่ด้วยไอ้ plant food ด้วยเออ
พี่เอาเกาะกระดูกมาใส่
เกาะกระดูกเลยเหรอวะ
กูเอาชุดมาเบิลด้วยดีไหมเนี่ยไม่ได้แท้งเป็นความ
แทงไม่ได้ แทงนี่มึงเป็นฝุ่นอย่างรวดเร็วแน่นอน
เชี่ยไม่ได้ damage แม่งแรง
วิธีที่เขาแนะนำก็คือ <clears throat> ไปเรียกไกลๆแล้วลากตัวหนึ่งอ่ะออกไปให้ไกลที่สุดด้วยทำให้หลับแล้วก็ลากตัวหนึ่งออกไปไกลๆเลยเย็นแล้วอ่ะ <laughs> เหมือนก็แบบว่ามึงพร้อมหรือยังล่ะ
Tonight going to be a terrible night again อะ
เยี่ยม again and again
แบบนะเติม
ชี้สัตว์เคิร์ดเฟแม่งคือมันแค่คือปกติ Twin ก็เก่งอยู่แล้วไงใน mod นี้นะ damage มันแรงนะครับอยู่แล้วนะ
ปกติทวิน damage แรงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
วันนี้แรงชิบหายอยู่แล้วอะเห็ดฟ้ามันจะเน่าแหละเมิมขิงกินเข้าไปก่อนที่มึงจะหิวตาย
<laughs> นี่โหแล้วเมื่อกี้คือเบิร์ด buff แล้วใช่ป่าวะ
ปรับแล้วไอ้เชี่ย damage แม่งจุกอะจุกสัตว์อะ
หรือไม่ก็เอา Terrarium ไปเรียกไกลๆแล้วก็ลากตัวเดียวมาดีวะ
ผมว่าอย่างนั้นก็น่าจะดีกว่าป่ะ
งั้นเดี๋ยว คืนนี้เรียก Terrarium เอาไปเรียกไว้ไกลๆแล้วก็ลากมันมาดีกว่าไปทำให้หลับแล้วก็ลากตัวหนึ่งมาเออ
reset เอาตรงไหนจัดเลยเดี๋ยวยืน
Okay.
standby ไว้ให้
เดี๋ยวพี่ไว้ตรงนี้โอเค
ผมอยู่ใน field แล้วนะแป๊บนึงนะหนาวด้วย
โอเคโอเคมืดแล้วมืดแล้ว โอเค
Tonight is going to be a terrible night
ไอเชี่ยกูเริ่มหนาวแล้วแป๊บนึงนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวเป่าเป่าเร็วเป่า
เอาเลยตาม
เป่าเฮ้ยทำไมไม่หลับโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ป่องไม่สำเร็จเหรอ
เดี๋ยวมันหลับไหม
หลับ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 
ลากมาลากมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วผิดแผน
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มันตื่น2ตัวพร้อมกันเลยอะ
เฮียว่าน่าจะเป็นของ uncom แล้วแหละไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
หมดกันสู่สำเร็จในการฆ่าดาวินชิบเป่งแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ตีมันโอ้โห
เดี๋ยวขอลองอีกทีขอลองอีกทีแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เป่าโอเคเป่า แล้วคราวนี้โอบลองตีสีเขียวดิตีแค่สีเขียวนะเออลองตีดู
มันตื่นทั้งคู่เลย
จริงด้วยแม่งตื่นทั้งคู่โอ้ไม่กอดมาโอมาถอยมาตรง arena เร็วมาเลยมาเลย
แล้วมันจะพ่น
เฮ้ยระวังระวัง
Cursed Flame
ลากมันมาได้ป่าวะมันมาไหมหรือมันพยายามจะอยู่ใกล้ Terrarium ไว้ระวังนะระวังนะ
แต่ที่แน่ๆมึง Cursed Flame Cursed Flame เอ้ยดูได้นะว่าจะยิง
ระวัง
Cursed Flame หรือเปล่ามันพยายามเข้าหา Terrarium
โอเค ไอ้ลากได้อยู่ได้โอ้ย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 พวกลูกกระจอกเยอะชิบเป่งเลย
อันนี้ชาร์จอันนี้ชาร์จ
ได้ 6,000 แล้วเอ้ย
อันนี้ชาร์จ
Cursed Flame โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้ว
ไม่ใช่หรือวะ
Cursed Flame โคตรแรงอะเกือบตายกูเกือบตายเอ้ยตัวสีแดงมาแล้วโอ้ย
อันนี้ Cursed Flame
ดูไงวะมีเทคนิคเหรอหรือเสียงเพลง
เปล่าเวลามันจะพ่น Cursed Flame มันจะมีไฟเขียวๆออกมารอบตัวมันอะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าบางครั้งมันไม่มีไง
โอเคเอาว่ะจับ pattern ว่ะเฮ้ย
อันนี้ Cursed Flame อันนี้ Cursed Flame
ระวัง โอเคโอเครู้แล้วรู้ pattern แล้วเฮ้ยโอบระวังโอ้ยโอ้เต็มหน้า
โอ้ย 25เลยโอ้โห
แรงมากแรงมากแรงมากต้องหาจังหวะเข้าไปตีมันอ่ะเอ้ยเอ้ย
หน้ากูทุกยุ พุ่ง
Cursed Flame Cursed Flame เอ้ย
อันนี้ Cursed Flame
อุ้ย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 แรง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 มากแรงมากแรงมากแรงมากโอ้ Cursed Flame แม่งล้อเกือบตาย
อันนี้ Cursed Flame
เช้าโอ้ ได้5,000แล้วได้5,000แล้วโอ้โหเอาแล้วมึงเอ้ยเล็งสีเขียวก่อนเล็งสีเขียวก่อนโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วตีเลย
เอากูถือผิดไปอ่าง
สีเขียวโอ้ย
อันนี้ชาร์จ
อุ้ยอุ้ยเลเซอร์เลเซอร์อุ้ย ระวังเอ้ยชาร์จหลบได้หลบได้
อันนี้ไม่รู้อุ้ยโอ้โห อันนั้นเลเซอร์
อุ้ยเลเซอร์โอ้แม่งทิ้งระยะตีโอ้ยอย่าเพิ่ง ไอตัวสี Cursed Flame Cursed Flame
ชาร์จ
อุ้ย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 แม่งปลาไก่
อันนี้ชาร์จโอ้โห
โอ้เลเซอร์
เชี่ยพี
อ๋อเหมือนเลเซอร์ตัวสีแดงมันจะสว่างปะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแป๊บแป๊บแป๊บรอแป๊บนึง
มีโอบถอยก่อนไหมไปฮิวก่อนอุ้ยโอ้โหเกือบ
โอ้ยเหี้ย
เฉียดตูด
เจ็บตูดไปนิด
แม่งเลย เคลียร์ไปอ้า เฮ้ยใจเย็นๆขึ้นเฟรมอุ้ยโอ้โหโดนไม่ได้เลยเนี่ยอ้าอุ้ยอุ้ยหยุดหน้ากูพอดี
โอ้เชี่ยแรงมากอะ 25
โอ้ย ตาย ระวังขึ้นเฟรมอ้า เอ้ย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 โอ้โหดีนะกูใส่สร้อยแสงรอบนี้ดีโคตรเลยลูกกระจอกไปอุ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ไอ้เชี่ยกูเดินใส่เพนกูเลเซอร์อุ้ย
เอ้ยได้2,000แล้วเฟส2แล้วชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยรอดรอดรอดเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บแล้วกดยาก่อนไอ้เชี่ยเลเซอร์รัวมาก
เอ้ยปัด อู้ปาดเพนกูปาดเพนกูเลยเอ้ยโอ้โห speed โอ้โหเร็วได้อีกแล้วดิโอ้ยเลเซอร์เลเซอร์อุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรแรงอะเลเซอร์แรงมาก
อุ้ยเลเซอร์
อุ้ย ยา โอ้โอ้ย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  เหมือนใน Terraria เลย ว้ายดู
เร็วมากเร็วมาก
อุ้ยอู้เร็วมากใกล้แล้วใกล้แล้วสีเขียวใกล้ตายแล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
จะตายแล้ว
เกิดไม่ เว้ย
Servant เยอะมาก Servant เยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหไม่ยิงรัวมากโอ้โหตาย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 โอ้ระวังนะใกล้แล้วสีเขียวจะตายแล้วสีเขียวตายแล้วเอ้ยสีเขียวตายสีเขียวตายแล้วตายแล้วเหลือสีแดงแล้วสีแดงแล้วโอ้ระวังระวังโอ้โห
มันจะตายแล้ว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  ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย พี่ Servant เยอะมากเคลียร์หน่อยไม่ไหวแล้ว
เร็ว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 โอ้โหเต็มไปหมดเลยโอ้ยอย่านะ
เดี๋ยวผมล่อตัวแดง
ตีเลย
ผมล่อตัวแดงอยู่มันยิงเลเซอร์
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์โอ้ย โอ้โห ตาย โอ้ ตาย สวยเหลือสีแดงเดียวแล้ว
Servant เต็มเลย
โอ้ยโอ้ระวังระวังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเช้าเช้าเช้าแล้วอ้าอย่าเพิ่ง
เช้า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  เช้า
โอเคโอเคจบแล้วจบแล้วมันเช้าแล้ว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 เก็บเก็บเก็บเลยเอาว่ะได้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 โอ้โหเมื่อกี้แม่งมีสร้อยแสงยังหนีแทบไม่ทันเลยนะเว้ยโอบ
ไอ้เหี้ยคือมันตีดอกละ25เลยพี่มันแรงกว่า Ancient
<laughs> เอ็นจิมฟูมองแรงเลยอะไรนะ
25หน้ายุบอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพี่เห็นอยู่ใช่ไหมไอ้เหี้ยจังหวะที่เลเซอร์ไม่เฉียดตูดไป
เออ อ้าวเด้อไม่ตายเลย โอเคโอเคไปไปไปโอ้พายุหิมะเดี๋ยวนะโอ้แล้วคืนนี้พายุมันจะสงบไหมเนี่ยถ้าไม่สงบนี่
คือถ้าไม่สงบสู้อ่ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะต้องมันใจนั้นใช่ไหมล่ะ
คือถ้าไม่สู้มันจะหายไปเลยเออนั่นแหละเลยต้องสู้ไง
ค้างคาวเฮ้ยสงบว่ะสงบพายุสงบ
สวยพายุสงบพอดี
เป็นใจเป็นใจตีพวกนี้หน่อย
เป็นใจ เปิดเลยโอบไล่ไฟเดี๋ยวดิ
แป๊บนะ
sanity เยอะป่ะ
เออเยอะอยู่เยอะอยู่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไอ้เชี่ยของเต็มมือ
ไล่หน่อย อะไรก็ได้อะไรก็ได้ไล่เลย ตรงไหนก็ได้
เอาตรงนี้หนึ่งที่ก็ได้
โอเคมาแล้ว เฟส2เลย
ไอ้เชี่ย เออขออันเดียวก่อนนะขออันเดียวก่อนนะ
เออ อันเดียวก่อนอันเดียวก่อนได้ได้ได้โอ้ยเลเซอร์
แป๊บแป๊บผมต้องการหมวก
มาเลเซอร์มาทางนี้มาเข้ามาเข้ามาในพื้นที่ดิมาเออมานี่มาดิ โอ้เซอร์แวต ยาว เอ้ย เอ้ยโอ้ไซโอ้ยโอ้โหแม่ง
สี่ครั้งเหรอ
โอ้ย
ห้าโอ้โหเยอะ
โอ้โหมันพุ่งเพิ่มขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอวะ Servant Servant โอเค
เลเซอร์นี้แล้ว
โอ้ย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 แล้วเกือบตาย โอ้ยกูนี่กูแหลก โอ้ระวัง
ค้างคาว
โอ้ระวังโอ้ย
ชาร์จแล้วชาร์จแล้วหนึ่ง
เอ้ยหลบได้โอ้ยโอ้ย
สอง โอ้ยแล้วมันลงมา
เต็มหน้าเลยกู เติม อยู่ดีๆก็แหลกเอ้ยเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
อันนี้ชาร์จอันนี้ชาร์จเลเซอร์เลเซอร์
โอ้ตาย Servant ยังไงยังไง Servant เหรอ
มึงเนี่ย
ตายมึงอะ ว้า
ชาร์จชาร์จชาร์จ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนทุกดอกเลยโอ้กูเจ็บมากเออ
เป่งแล้วเดี๋ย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 วชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบแป๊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 บ
ชี้เปกแล้ว โอ้โห
แป๊บรอด ไอ้เชี่ยไม่ได้นะว่ะ Servant มันจะยิ่งเยอะเลเซอร์
5,000 โอ้โห โอ้โห
กระเถิบมากระเถิบมากระเถิบออกมาจากมันกระเถิบมาจากมัน
ได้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  Servant ระวังอุ้ยเกือบแล้วชุบหน่อยชุบหน่อยชุบเลยชุบเลยโอเคเยี่ยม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 อุ้ย
เออ
โอเค อ้า เอ้ยอุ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 ้ย เคลียร์ Servant อยู่เคลียร์ Servant อยู่เออ มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่มาแล้วมาแล้ว
ว้าเป็นมาอีกแล้ว เลเซอร์เลเซอร์
เออตีฟรีโอ้ได้นะมี2คนอีกคนหนึ่งตีฟรีได้เลย ตาย เออ
ถอยก่อนถอยก่อน
ไอ้ ไอตัวนี้มันพุ่งยาวอ่ะเอ้ย
เซอร์แวนโอ้ยเซอร์แวนเซอร์แวนโอ้ยชิชิเยอะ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 
เอ้ย
พี่เกาะผมจะแตก
เออเลเซอร์เลเซอร์
หมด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  พี่เกียด
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วโอ้โหบินไปแล้วมันเลื่อนหลีนิดเดียวเองโคตรเสียดายเลยอะเกรงเลยฮะตายด้วย
ลงไปเช็คนกสิ
ได้
เชี่ยไอ้นั่นมา
ตัวจากน้ำแข็งมาอีกแล้วโอ้โหโคตรน่าเบื่อเลย
สองตัวสองตัวด้วยมึงเอ้ยกูใช้กับดักได้ไหม
สองตัวด้วยไอ้นกไอ้นี่แล้วนกเพียแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรเฮ้ยกอมเมอร์กอมเมอร์มันจะฆ่ากอมเมอร์
ชิบหายแล้ว
กอมเมอร์ตาย
โอ้ no กบเมอร์ตายอีกแล้วแป๊บโอบเดี๋ยวพี่ขึ้นไปช่วยโอเคแพ็คนกแล้วแพ็คนกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไอ้เชี่ย
โอเคโอเคดีแล้วดีแล้ว
ไง
Terrible Night มา3วันแล้ว
แม่ง Terrible Night มา3คืนแล้วนี่คืนที่4
มา
ไม่สินี่คืนที่5ป่ะ
let's go ตายมึงอะ นั่นแหละจังหวะนี้แหละเป็นฝุ่นไหมนะ เรียบร้อย
Guild of Terror เอ้ยได้เหลืองเหรอไม่ใช่ส้มเหรอ
อันเหลืองเลยเหรอเหลืองก็ดีกว่าส้มนะ
เหลืองเลย อ่าฮะ
เยี่ยม
เกียร์เพียบเกียร์เพียบ
วู้ฮู้
อิเล็กดูดก็เช่นกัน
ได้ Twin of Terror Figure Statue ไอสเก็ตด้วย
โอเค
ปลื้มใจ <laughs> ในที่สุด yes ชนะ Twin แล้ว
ได้โลแล้ว
โล่มันกินได้เหมือนกันปะ
โลกินได้เหมือนหมวกครับ
เยี่ยมเยี่ยมเอาอกเอาไปก่อนก็ได้
แล้วถ้าตามหลัก Don't Starve Together เนี่ยถึงแม้ว่าใส่หมวกด้วยกันเนี่ยจะไม่ลด damage แต่มันจะช่วยลด durability ที่เสียไป
เยี่ยมมันก็ทำ damage ก็แรง
ถ้าใส่เสื้ออีกตัวด้วยก็ <laughs> ไม่หนาแต่แตกช้า